เดี๋ยวไม่เพนไม่เพน
เราเลยสิไปมุ้ยดูแถบนู้นดูแถบนี้เอากล้องให้ นี่ถ่ายพี่หน่อย โอ้ยก่อน
แม่
แม่กบเข้าไหมเดี๋ยวให้พี่ถ่ายให้เดี๋ยวอันส่งให้
ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ส่งให้
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวอ๋อแม่ร่วมวางร่วมมาเลย เราแม่น้องโอเคนะคะ1 2 3นะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ1 2
เดี๋ยวคนแถวนี้
นอน เดี๋ยวไปนอนด้วยกัน
กล้องนี้ด้วยนะคะ 1 2 1 2
ปอมมานี่เลยปอมมาแม่จะไป
ไปฝั่งนู้นคนหนึ่ง
หนึ่ง 1 2 3
มองกล้องนะคะ1 2 3ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อย นู่นตากล้องเยอะแยะหน่อยน้องไม่ ส่งสิเข้าไปหนูไม่ได้ นู่นไงน้องมีอยู่ ตากล้องเขาเยอะแยะ
มองกล้องนะคะหนึ่งสองสามอีกรูปนะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ใครจะเข้ารีบเข้าเลยนะคะ
มองกล้องหน่อยนะคะหนึ่งสองสามอีกรูปนะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ได้ไหม แม่ ให้ใครถ่ายให้หน่อยได้ไหมจะไปถ่ายกับแม่นาค
ให้ใครถ่ายให้อ่ะ
แป๊บเดียว
มองกล้องนะคะหนึ่งสองสามอีกรูปนะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ต้นถ่ายให้หน่อย
คุณแม่เช็ครูปดูก่อนนะคะ
ต้นถ่ายให้หนูหน่อยนะ
กล้องนะคะหนึ่งสองสามอีกรูปนะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ต้นอยู่ไหนวะ
สอง
ค่ะ พี่ต้นจะถ่ายกับหนูเปล่า แล้วให้ลำดวนถ่ายให้ เอาไหมเอาไหม นี่ไงสองกล้อง
น้องวิลูกน้องวิ
ถ่ายเราถ่ายเดียวที่ถ่ายได้ ต้น แม่น้องวิถ่ายน้องวิถ่าย
เดี๋ยวไปเลย
เชิญก่อนเลยค่ะเชิญก่อนเลยให้เดินเอาก่อนเลยค่ะ ได้ไหมพี่
เอากล้องถ่ายให้ไหมคะ
เอากล้องถ่ายไหมคะ
หนึ่งสอง สอง
ข้างหน้าอย่าขวางกล้องหลักนะคะ
ไหนกล้องหลักอยู่ไหนคะกล้องหลัก
กล้องนะคะหนึ่งสองสามอีกรูปนะคะหนึ่งสองสาม
ไม่ได้ถ่ายให้เลย ถ่ายเดียวเลยเดี๋ยวเข้าไปใหม่ถ่ายเดียว
ลืม เดี๋ยวถ่ายเดียว
หน้าต่อคิวนะคะ
แม่ระวังบังกล้องนะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ได้เลยค่ะ
กล้องนะคะหนึ่ง
มีเวลา
ไม่ทีละสอง คนไม่ได้ ได้ ทีละสอง ได้ อ๋อได้ค่ะได้ได้
หนึ่งสอง
เดี๋ยวนะ ไม่ถ่ายเดียว หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อยากได้กล้องจริงอ่ะเดี๋ยวนะ
เราก็ทำไม่ถูก เดียวเลยค่ะพี่น้ำชาขอเดียว แสงเข้าย้อนแสงใช่ไหม ต้องมาตรงนี้นะคะ
รออยู่ เจอย้อนแสงเจอย้อนแสงมันก็ ไม่สวยก็ต้องไม่สวยก็ต้องให้สวยนะ
ไม่สวยต้องให้สวย
มองกันอย่างนั้นเนี่ย วันที่29สมุทรสงครามไปนะ เออเจอกันเออ เอาใครดึงอยู่นั้นไม่รู้จักกัน ที่สามนี่
ลองดูได้ไหมถ้าไม่ได้เข้าใหม่
ไม่ได้สองสามสวยสวยสวย
ไหนดูบ้านบ้าง ก่อน ทางนี้
ขอน้องไปถ่ายรายการก่อนนะจ๊ะขอน้องนะคะขอมาแป๊บนึงนะ
ตอนนี้ผมยัง
ไม่ได้ผลดิ
มาเป็นระลอกระลอก
พี่บอลเดี๋ยวแม่แคบให้
5
4เดี๋ยวแคบให้พี่บอลกว้างไปเลย เดี๋ยวแคบให้กว้างไปเลย
5 4 3 2
เอาละครับ ตอนนี้ครับอยู่หน้า backdrop ของงานบวชของหน้าพร้อมเรียบร้อยครับ ถึงเวลาแล้วจะขึ้นคอนเสิร์ตครับ วันนี้ครับ
มาเพิ่ม
ศิลปินดูข้าวมาเพิ่มครับนู่นเลย
แนะนำตัวเป็นทางการ
สวัสดีค่ะมิวเขมจิราค่ะ
มาแต่เช้าแล้วเรา ได้ด้วย
สวัสดีค่ะป๊อปปี้ปราเชียรักค่ะ
ครับ สวัสดีครับปอมอะไร
นี่
น้องเดียว
สวัสดีครับ
ให้น้องแนะนำตัวนี่
สวัสดีครับผมลีโออาทิตย์ครับ
ครับน้องลีโอมาด้วย วันนี้ต้องบอกว่าศิลปินตั้งใจที่มาร่วมอนุโมทนาสาธุปลื้มปิ่มกับพี่ชายเหลือเกินครับ
เสียงดังๆหน่อย
คิวของตัวเองแล้วที่เป็นนาคเพราะว่าเมื่อครั้งก่อนไปงานบวชซันตอนนี้รู้สึกไงบ้างที่ตัวเองได้เป็นนาคแบบ
จริงๆตื่นเต้นอ่ะจริงๆพี่คิดว่าคงไม่ตื่นเต้นหรอกแล้วก็ทำใจมาระยะหนึ่งแล้วแต่ก็พอถึงเวลาจริงก็ตื่นเต้นนะยิ่งเห็นแบบเพื่อนๆอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกแบบ ใจหายเหมือนกันนะแต่ว่า ดีใจที่ทุกคนมาหายไปไหนเส้นหนึ่ง ที่จำนำไปเมื่อกี้
บอกฝากไว้พ่อ
ฝากไว้พ่อ
ครับแล้วพี่รู้สึกที่ช่องถ่ายหน้าของเราเนี่ยยังจำได้หรือว่ามันยังจำแล้วลืมอยู่
พี่คิดว่าพี่พอจำได้นะแต่ว่าหน้างาน มีแต่พระรุ่นพี่เขาบอกว่ามันจะตื่นเต้นแล้วมันก็จะลืมแต่ว่าพระผู้สวดก็อาจจะช่วยเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ไม่แค่ว่านี้อยากจะแบบขอบคุณใครผู้สนับสนุน แฟนคลับหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีที่มาร่วมงานมาช่วยงานเรา
งานนี้จะเกิดไม่ได้เลยเพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากงานวันเกิดพี่บอกแล้วก็ทางผู้บริหารค่ายภาพคนอื่นก็อยากจะให้บวชเพราะว่าน้องสาวเลิกบวชแล้วด้วยแล้วก็เลยอยากให้พี่บวชไปเลยมันจะได้เสร็จสิ้นภารกิจลูกผู้ชายเนาะเพราะว่าอายุครบ20 ปีจริงๆที่พลาดมาหลายครั้งแล้วแต่ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นเวลาอันสมควรแล้วที่ใช่เป็นเรื่องอันสมควรแล้วที่พี่จะพอตอบแทนคุณพ่อแม่ได้แล้วก็ขอบคุณทุกคนครับที่มาร่วมในงานรวมถึงศิลปินทุกท่านด้วยรวมถึงพี่น้องทุกคนนะครับ
ครับอ่ะความรู้สึกกับพี่หมิวดีกว่าเห็นเพื่อนฟอร์มแล้วเป็นไงบ้าง
เพราะว่าเจอเพื่อนมาตั้งแต่แบบเด็กๆด้วยกัน แล้ววันนี้เหมือนเพื่อนได้บวชก็รู้สึกว่าดีใจมากๆเหมือนเพื่อนได้แบบว่าเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งเหมือนได้เป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วเพราะว่าได้บวชแล้ว ก็แต่ก็ยังไม่ได้เบียดก็ยังไม่ได้เบียดไงเพื่อนกัน
ให้เอาพูดก่อน
อ่ะ
ป๊อปปี้
ครับ
ดีใจค่ะก็อย่างที่พูดไปตอนเช้าคือไม่ทันมาบวชน้อง คนหนึ่ง <laughs> วันนั้นไม่ได้บวชไม่ทันอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะก็ยังดีได้มาบวช เราเองหนูกับหนูเป็นผู้หญิงมันบวชมันครองผ้าเหลืองไม่ได้ค่ะเราต้องอาศัยมาอนุโมทนาบุญกับน้องชายก็รู้ว่าน้องตั้งใจแล้วก็รู้ว่าทุกคนจะได้รับ เต็มๆกันทั่วหน้าค่ะ
อ่ะถึงคุณไรอันอ่ะ
ก็ดีใจครับเห็นที่ อย่าเพิ่งร้องเลยนะเดี๋ยวคนต่อยแล้ว
ตาแดงแล้วอ่ะ
ดีใจครับเห็นความตั้งใจเขาถึงว่าเขาอยากจะบวชนานแล้วแต่มันพลาดมาเรื่อยมาเรื่อยจนถึงวันนี้มันก็เป็นเอาจริงก็เป็นเลิกงามยามดีแหละนะถึงว่ามันจะแบบ ปรับอะไรอย่างเงี้ยตั้งตัวก็ดีใจกับพี่ที่ได้ใส่ว่าชุดไหนนะ
อันนี้ชุดหน้าก่อน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ครองผ้าเหลืองแล้ว
ได้ครองผ้าเหลืองแล้ว
ใช่
โอเคครับวันนี้ก็เต็มที่นะครับนะขอให้น่ามีความสุขครับแล้วก็โชคดีครับ
อ่ะน้องลีโอ
ก็รู้สึกดีใจ
ครับเพราะว่าครั้งที่แล้วก็มางานบวชพี่ซันแล้ว ก็แบบภูมิใจในตัวพี่ชายก็คือทั้งพี่ซันแล้วก็พี่วันเนี้ยเป็นงานบวชของพี่ฟอร์มเนี่ยผมว่ารู้สึก แบบภูมิใจแล้วก็มีแบบตัวอย่างที่ดีอย่างเงี้ยอนาคตผมก็จะเดินตามรอยพี่
เรื่องบวชเรื่องการทำงานนะ
ครับผม
ก็จริง ๆ แล้วดีใจกับพี่ชายครับ เพราะว่าเราเติบโตมาพร้อมๆกัน ปลื้มใจเราเติบโตมาพร้อมๆกันความฝันเหมือนกันครับ แล้วเรื่องบวชเนี่ยเราเองก็เคยคุยกันไว้ว่าเราบวชได้ไล่กันไหมหรือว่าตอนแรกจะบวชพร้อมกันด้วย จะบวชพร้อมกันเลยครับ แต่ด้วยพี่ฟองเขาไม่ได้ซิทคอม เวลาก็เลยไม่ตรงกันก็เลยบวชก่อน แต่ก็ดีใจที่เขาบวชต่อเลยเหมือนที่เราคุยกันไว้ทุกอย่างมันตรงเป๊ะหมดเลยก็ไม่เดือนเขาพูดตั้งแต่แรกแล้วบอกเนี่ยเดี๋ยว20 21 22 23คุณต้องบวชกันนะไม่ได้ต้องบวชวันนี้เราได้ทดแทนบุญคุณพ่อแม่แล้วก็ให้กับทุกคนที่มาร่วมอนุโมทนาสาธุกับพี่ฟองแล้วก็งานบวชของซันด้วยนะครับชื่นใจครับเดี๋ยวผมนอนเป็นเพื่อนครับเพราะว่าบวชเพิ่งเสร็จใหม่ๆเดี๋ยวเป็นลูกศิษย์ อยู่เป็นเพื่อน
ผมยังไม่ขึ้นเลย
อะไรนะ
ผมยังไม่ขึ้นเลย
อยู่เป็นเพื่อนไง
ผมยังไม่ขึ้นเลย
ครับก็สาธุกับงานบวชของพี่ฟองขอให้ร่ำให้รวยนะครับกับทุกท่านที่ช่วยงานพวกเราสองคนนะครับ ครับช่วงนี้น่าจะไป standby หลังเวทีเพราะว่าเดี๋ยว
เพราะว่าสื่อมวลชนเยอะเหลือเกิน
ไม่
ไปช่องไหนบ้างเนี่ย
แฟนๆเขารอถ่าย
ช่องเวิร์คพอยต์23
โอเคครับเจอกันบนเวทีหน้านะครับผม
เจอกันครับ
อ่ะถ่ายภาพหมู่เลยลูกพี่อ่ะถ่ายภาพหมู่ก่อนนะลูก อ่ะภาพนิ่งก่อนไป
เดี๋ยวพี่บอยก่อนกล้องนี้นะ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 
มองกล้องหน่อยนะคะมองกล้องนี้นะคะ
อ่ะพวกเราถ่ายก็เราเลยนะ
เราขอถ่าย
หนึ่งสองสาม รูปนะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ขอกล้องนี้ก่อนค่ะ
บอกใช่ไหมพี่ปอมาถ่ายก่อน
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่เข้าไม่เป็นไรพวกเราเข้าไปก่อนเลยพี่ปอจ๋า เข้าไปพวกเราเลยเข้าไปก่อนพวกเราเดี๋ยวจะได้ทำงานต่อไปเข้าไปเข้าไปเข้ามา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 ใครอยู่หัวบอลบอล นั่งนี่ก็ได้บอยไม่เป็นไรเข้ามาเราเข้ามาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็เอาไม่เข้ามาไม่เป็นไร
ไปเนี่ย
ยุข้าวยุข้าว
แม่มาถ่ายด้วยดิ
นี่เดี๋ยวก็ ฝากเขาดิ ฝากเขาด้วยฝากเขาด้วย
หัวหาย
มองกล้องนะคะหนึ่งสองสามรูปนะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับกราบสวัสดีไปยังแขกผู้เกียรติทุกท่านด้วยนะครับผมนะสวัสดี พี่ๆทุกท่านสวัสดีบรรดาแม่ยกทุกท่านด้วยนะครับแม่ยกหน้าตาดีขอเสียงหน่อยจ้า วันนี้ ถือว่าเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่นะครับกับงานกราบราอุปสมบทนะครับของพระนางฟอร์มนะครับวันนี้ครับอยู่กับเราทีมงานน้องไอจริงๆนางฟ้ารถแห่นะครับผมนะฮะจากไทยดอนมิวสิก GM แอนด์แกรมมี่นะครับส่งมอบความสุขด้านหน้าเวทีตรงนี้นะครับรวมไปถึงพี่ๆกลุ่มศิลปินนะครับจากค่ายยุคข้าวเรคคอร์ดนะครับศิลปินมากมายเลยทีเดียวนะครับเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆพี่ไลอันมาแล้วด้วยโอ้โหพี่ป๊อปปี้ก็มาพี่ลีโอก็มาโอ้โหศิลปินเยอะเลย นะครับเดี๋ยวสนุกกันที่กราบสวัสดีไปยัง พี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอสองพี่น้องทุกท่านด้วยแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณไปยังพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับที่อนุญาตให้เราใช้สถานที่ตรงนี้ส่งมอบความสุขให้กับแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมแสดงความยินดีกับพระนาคฟอร์มนะครับมาแล้วพี่ไลอันนะครับผมนะกราบสวัสดีด้วยกันแล้วกันอีกสักครู่หนึ่งพบกันแน่นอนฮะตัวจริงเสียงจริงนะครับอย่าให้พี่ๆพักก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับเพิ่งเดินทางมาถึงได้ข่าวว่าเดี๋ยวต้องมีถ่ายรายการต่อด้วยใช่ไหมพี่ไลอัน นะครับสวัสดีพี่ไลอันด้วยสวัสดีพี่โดด้วยครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งพบกันแน่นอนนะฮะเดี๋ยวสนุกสนานกันเต็มที่นะครับช่วงแรกๆครับเป็นหน้าที่ของพวกเรากับทีมงานน้องไอจริงๆนางฟ้ารถแอร์ไทยดอนมิวสิกจาก GM แกรมมี่นะครับขอนำเสนอบทเพลง